รมว.ดิจิทัลคนใหม่ ลั่นสานต่อนโยบายแบนยาว Pornhub ปราบเว็บหมิ่น นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวภายหลังเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นการรับทราบแนวทางการทำงาน หลังเข้ารับตำแหน่งและตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน ขณะเดียวกันได้เข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เนื่องจากกำกับดูแลกระทรวง พร้อมย้ำถึงแนวทางในการทำงาน จะเป็นการสานต่อนโยบายเดิม และหากจุดใดที่เป็นปัญหาก็จะเร่งแก้ไข เพื่อให้การทำงานของกระทรวงดียิ่งขึ้น ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อบ้านเมือง ส่วนการปราบปรามเว็บไซต์หมิ่นสถาบัน ยังเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องดำเนินการ ปรับปรุงกระบวนการการทำงานให้เห็นผล ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมามีความล่าช้า รวมไปถึงข้อกฎหมายที่ยังไม่สามารถควบคุม และบังคับใช้กับแอคเคาท์ปลอมได้ สำหรับสิ่งใดที่ดีอยู่แล้ว ก็จะไม่เปลี่ยนแปลง และจะเข้าปฏิบัติหน้าที่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้